สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมีเว็บแอปพลิเคชันแนะนำนะครับชื่อนะครับ Find Your Glass นะครับซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ทาง AGC Flat Glass ทำขึ้นมานะครับมีประโยชน์ยังไงครับเท่าที่ดูนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับเข้าไปในเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกว่าเราจะใช้กระจกชนิดไหนกับอาคารแบบไหนนะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับช่างผู้ประกอบการหรือเจ้าของบ้านนะครับโดยเฉพาะช่างนะครับผมอยากให้เข้าไปหาความรู้จากตรงนี้นะครับเหตุผลก็คือเวลาเราจะไปส่งต่อความรู้เนี่ยนะครับเราต้องได้ความรู้จริงๆจากการผลิตก็คือจากโรงงานเลยนะครับซึ่งมันจะดีกว่าการที่ไปรับฟังจากบุคคลที่2บุคคลที่3บุคคลที่4นะครับมันจะทำให้การสื่อสารอาจจะผิดเพี้ยนนะครับถ้าเรารับข้อมูลตรงจากโรงงานเนี่ยโอกาสที่จะผิดเพี้ยนก็มีน้อยนะครับดังนั้นใครก็ตามที่อยากมีความรู้ประดับไว้กับตัวเองเนี่ยไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้ใช้กระจกอะไรก็แล้วแต่อยากไปหาความรู้เรื่องกระจกก็สามารถ search เข้าไปดูได้เรื่องราคาก็ไปสอบถามจากทางแอดมินหรือจากทางโรงงานหรือว่า dealer ได้นะครับเวลาเราเข้าไปในเว็บ AGC Flat Glass นะครับเราก็จะเจอหน้าเว็บเป็นแบบนี้เราก็ไปคลิกที่ภาษาไทย นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าบ้านเราเป็นอาคารขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่อย่างผมขนาดเล็กผมก็คลิกที่ขนาดเล็กเสร็จแล้วผมก็มาเลือกที่กระจกแผ่นเดียวนะครับมาเลือกที่กระจกสีฟ้า ครับเสร็จแล้วผมก็ต้องไปค้นหากดค้นหาพอกดค้นหาปุ๊บข้อมูลมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อย่างเนี้ย105รายการเนี่ยนะครับเป็นรายการใหญ่นะครับและยังมีรายการย่อยอีกนะครับเขาก็จะใส่รายละเอียดมาว่าถ้ากระจกแบบนี้นะครับสีนี้นี่มีระดับป้องกันความร้อนกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับข้อมูลทางเทคนิคระดับแสงส่องผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หลายๆสีในนี้นะครับที่เราสามารถเลือกดูได้ในส่วนที่ผมต้องการนะครับผมว่าตรงนี้ผมชอบมากก็คือดูเพิ่มเติม พอเรากดเข้าไปจะมีรายละเอียดนะครับข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งเป็นรายละเอียดเชิงลึกนะครับใส่รายละเอียดเข้ามาตรงนี้ลึกมากๆนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบ้านผู้ประกอบการหรือว่าช่างก็แล้วแต่เราสามารถเข้าไปค้นหานะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับเพื่อประดับความรู้ของเราได้นะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้เราสามารถบอกต่อหรือส่งต่อให้คนอื่นได้ฟังอย่างไม่ผิดเพี้ยนเพราะเป็นข้อมูลตรงจากโรงงานนะครับเป็นข้อมูลตรงจากโรงงานนะครับก็ลองไปหาใช้ดูนะครับอย่างข้อมูลตรงนี้ชอบมากเห็นไหมครับ แสงแดดเข้ามาปล่อยให้ความร้อนเข้าไปได้เท่าไหร่ป้องกัน UV ได้เท่าไหร่สะท้อนออกมาเท่าไหร่ครับแล้วเราก็ยังสามารถโหลดนะครับเป็นโบรชัวร์มาใช้งานได้นะครับ หาตัวแทนจำหน่ายได้เห็นไหมครับเราสามารถกดตัวแทนจำหน่ายว่ากระจกชนิดหาได้ที่ไหนบ้างส่วนที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือส่วนที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับเราจะเห็นว่า รายละเอียดเชิงลึกนี่เยอะมากๆนะครับกระจกเนี่ยนะครับชนิดนี้ยอมให้แสงเข้าไปเท่าไหร่นะครับสะท้อนแสงออกมาเท่าไหร่ความร้อนเข้าไปได้เท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็นความรู้ที่มีประโยชน์มากนะครับผมไม่ใช่ผู้ประกอบการนะครับไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้ความรู้มากเมื่อเข้าไปนะครับก็ต้องขอชื่นชมทาง AGC Flat Glass นะครับที่ทำเว็บแอปพลิเคชันอย่างนี้ให้มาใช้ได้สมัยก่อนถ้าเกิดว่าเราต้องการความรู้เรื่องกระจกสมมติเราเข้าไปในเว็บไซต์ในเพจของแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมกระจกอะไรก็แล้วแต่กว่าที่เราจะได้คำตอบอาจจะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ1วัน2วันบางที่เป็นอาทิตย์กว่าจะได้คำตอบนะครับแต่อันนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่คุณอยากรู้เมื่อไหร่นะครับนาทีไหนที่คุณอยากรู้เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามคุณสามารถกดเข้าไปในเว็บนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับศึกษาหาความรู้ตรงนี้ได้ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาก็รวบรวมคำตอบจากประสบการณ์เขาที่เขาเคยเจอมานะครับเจอคำถามมาโทรเข้ามาสอบถามอะไรนะครับมาไว้ในเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับต้องยอมรับจริงๆนะครับต้องขอบคุณทาง AGC Flat Glass มากๆครับเดี๋ยวข้อมูลนะครับหรือว่าลิงก์นะครับผมจะส่งไว้ในคอมเมนต์นะครับหรือพี่จะเข้าไปในเว็บของ AGC Flat Glass ก็ได้แล้วก็ไปค้นหานะครับก็จะมีเว็บแอปพลิเคชันชื่อ Find Your Glass นะครับให้เราได้ค้นหาขอบคุณครับ